สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้า แฟนคลับ เอฟ ซี ไทยสีเกต ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ เป็นจังใดแน่เนาะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อคืนนี่คิดว่าสิบ่ได้ทำการแสดงเนาะ เนื่องจากพายุฟ้าฝนชลธีตกกระหน่ำมาเรื่อยๆครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ด้วยความด้วยความฮักด้วยความแพงต่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ประกาศออกไมค์ตอนช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์เนาะ ฝนตกซ้ำนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นลำบาก ซื้อบัตรจองตั๋วเดินทางมาเบิ่งเฮา เป็นหยังมันสิเล่นให้เพิ่นบ่ได้ว่าซั่น จนพ่อใหญ่ยุทธจนพ่อยศเพิ่นว่าป๊าดคือใจใหญ่คือพ่อโจแท้สมศักดิ์ศรีครับ การโชว์ถึงแม้ว่าซุ้มเสียงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะมาบ่เต็มร้อยเนาะ เนื่องจากอาการเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง ฟ้าฝนชลธีตกกระหน่ำ การซุ่มการซ้อมก็ติดต่อกันหลายมื้อหลายเว็น มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่เฮ็ดให้บ่สบาย แต่ก็กลับมาสู้ สู้ได้เพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เมื่อคืนนี่โอ้ยบ่ได้เข้าเบิ่งกลุ่มปิดครับพี่น้อง คิดว่าเพิ่นเล่นบ่ได้เนาะ ก็ได้นอนก่อน ตอนช่วงประมาณสามทุ่มกว่าๆก็ได้มาย้อนเบิ่งพี่น้อง ย้อนเบิ่งกลุ่มปิด ฟ้าฝนชลธีเอาจนสอดแจ้งจางปาง ปานนั้นพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็บ่ยอมกลับบ่ยอมถอย พี่น้องสู้หมอลำก็สู้คือกัน คือกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้บอกมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนั่นล่ะครับ ว่าเป็นหยังเฮาสิสู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเฮาเนาะลำบากกว่าเฮาหลาย กว่าสิเดินทางมาฮอดจอดถึงซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา อยากสิเบิ่งอยากสิแยงเฮาก็เล่นให้เพิ่นตามที่เพิ่นอดใจรอมาโดน ตอนช่วงเปิดโตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเทพธิดาลำเพลินเงินล้าน ตัวนี้บอสโจพ่อโจนี่เป็นผู้ประกาศเอง บ่แม่นธิดาลำเพลินเงินล้านธรรมดาครับ เทพธิดาลำเพลินเงินล้าน การจัดโชว์ให้ลูกสาว ก็ถือว่าจัดโชว์ได้อลังการงานสร้าง ไฟ ไฟก็อาจสิบ่เต็มร้อยครับ เนื่องจากฟ้าฝนเนาะ เนื่องจากฟ้าฝน เฮาก็สิได้เบิ่ง การเปิดวงนี่คือการ การโชว์รอบแรกนะครับ มิ เอ่อ การโชว์รอบแรก ทีมงานผู้บริหารเพิ่นก็ต้องเอาไปเบิ่ง แล้วค่อยไปปรับไปแก้ทีหลังอีกเทื่อนึง อีกอย่างมันก็เป็นกับฟ้าฝนชลธีเนาะครับเนาะ มันเป็นอุปสรรคต่อระบบไฟ ด้านหน้าเวที ก็ถือว่าเพิ่นเล่นให้ อืม สมนาคุณของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นหน้าเวที บ่ว่าจะเป็นกลุ่มปิด กลุ่มปิดได้เบิ่ง ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่ง ก็เป็นโอกาสดีครับ บอสโจเพิ่นก็ใจดี ใจดีสำหรับผู้ซื้อกลุ่มปิด เพิ่นก็สิยังมีไลฟ์สดให้เบิ่งอีกหนึ่งรอบ ถึงแม้ว่ามื้อนี้สิได้เล่นหรือบ่ได้เล่น เล่นรอบหน้าเพิ่นก็สิเปิดกลุ่มปิด ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงสำหรับผู้ซื้อบัตรจองตั๋วในค่ำคืนนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งเนาะ เห็นอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งแต่งโตกับการรับพวงมาลัยเงินล้าน ล้านกว่าสองล้านล่ะครับ สำหรับพวงมา- มาลัยเนาะพี่น้อง แปะสองล้านผมว่า พวงมาลัยบ่แม่นน้อยๆ ถ้าห้อยเทื่อเดียวเบิดสู่พวง บ่ได้ถอดออก อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งลุกบ่ขึ้นแน่นอนครับ เพราะมันหนัก โตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็โตน้อยๆเนาะพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ บรรยากาศก็สิกลับคืนเก่าบาดนี้ กลับคืนเก่าแนวใด การรับมาลัยของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ผู้ที่แบกมาลัยให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง นั่นก็คือพ่อยงยุทธบาทนี่ สิเป็นผู้แบกเงินแบกคำให้ลูกสาวลงเวที และบรรยากาศช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์ก็สิกลับมาคือเก่าคือเดิม เปิดฤดูกาลแล้ว บรรยากาศที่พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำรอคอยมันก็จะกลับคืนมา สู่หน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำซอฟต์พาวเวอร์ ก้าวล้ำนำสมัยนำยุค ด้วยระบบฉากแสงสีเสียงที่ก้าวล้ำ ก้าวล้ำนำหน้า สมกับเป็นหมอลำยืนหนึ่ง สำหรับหมอลำเพลิน ที่ฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหา ปีนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนครับ ทางด้านเจ้าภาพก็คุ้มค่า พอได้เบิ่งความอลังการงานสร้าง ที่เกิดขึ้น ภายใต้หมอลำซอฟต์พาวเวอร์ ที่เป็นที่มีศิลปินขวัญใจมหาชน ที่มีศิลปินแม่เหล็ก ระดับซุปตาร์ของเมืองไทย ซุปตาร์แห่งวงการหมอหลอกหมอลำ คลิปนี้ฝากตอนไว้กับบรรยากาศฝนตกโปรยปลายครับ สำหรับไอ้คลิปแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะเว้าฮอดจอดถึงลูกสาวหล่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่เข้ามาแยงช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุขแข็งแรงสุขุสุขคนสบายดีครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ